ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจเอ่อมากๆที่ลงมาแล้วก็เห็นทุกคนมาให้กำลังใจเยอะขนาดนี้ เป็นภาพในฝัน แล้ววันนี้ฝันก็เป็นจริงแล้วอีกหนึ่งขั้นค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
เอมมี่ลูก
ค่ะ ก็ตอนแรกก็ตื่นเต้นนะคะแต่ but if you're nervous, that means you care, and I really care, and I'm thank you for all the support today. จริงๆ พวกแฟนๆเอมี่ทุกคนนะคะ I love you guys so much and I appreciate your support นะคะ
อาแมนด้าลูก
ค่ะ ก็ตอนแรกตื่นเต้นมาก แต่พอเดินออกมาแล้วเนี่ย ก็ได้ยินเสียงเชียร์แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า calm ลงนะ เพราะว่ามันคือแรงแรงบันดาลใจที่จะสู้ขึ้นสำหรับทุกวันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็เครียดเหมือนกันค่ะ เพราะว่าไม่เคยประกวดแต่เหมือนตอนด้าบอกนะคะ คือเดินออกมามันรู้สึกว่ามันมีเสียงกรี๊ดที่เห็นคุณค่าของเราจริงๆ ก็ประทับใจมากค่ะ
อ่าวีนาก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ ตอนออกมาแล้วก็ได้ยินเสียงแฟนๆตะโกนดังมากๆฮึกเหิมมากๆ แล้วเพื่อนๆทุกคนก็แบบเฮกันตบมือกันพร้อมที่จะเดินออกมาให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะวีนาก็รู้สึกขอบคุณนะคะ ทุกๆคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้กับเวที Miss Universe Thailand แล้วก็ผู้เข้าประกวดทุกคนค่ะ
อ่ากับความช็อกวันนี้ค่ะกับแฮชแท็กที่มาแบบ มาไม่ทันตั้งตัวเป็นยังไงบ้างสาวๆเตรียมตัวทันไหมหรือว่ากดดันแค่ไหน
ใช่กัน
challenge ที่มาแบบไม่ตั้งตัว
Keyword ใช่ไหมคะอ๋อ
Keyword?
อ๋
Oh,
อ
oh my god.
keyword คือชาเย็นที่มาแบบไม่ตั้งตัว
Challenge
Challenge.
อ๋อ ก็รู้สึกว่าจริงๆพวกเราก็ไม่รู้มาก่อนเลยเนาะ รู้รู้ก่อนแค่แบบแป๊บเดียวว่าจะต้องมีการตอบคำถาม keyword สามสิบ วินะคะ ก็จริงๆก็เห็นด้วยกับแฮชแท็กนะคะ ตกใจมาก
ก็เหมือน keyword มันยากขึ้นหรือเปล่าคะเนี่ย <laughs> รู้สึกได้เลยนะคะอันนี้
ก็จริงๆตื่นเต้นดีนะคะ ก็รอเหมือนว่าแบบเมื่อไหร่เมื่อไหร่เลขมันจะมาลงที่เรา แต่ก็สนุกดีค่ะเพื่อนๆตอบได้ดีกันทุกคนเลย
ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สนุกนะคะแล้วก็ entertain แล้วก็ อืม ก็จบท้ายด้วยหนูกับเชเอมเลยเนาะ
โอ้ ใช
Yeah, yeah.
่
Team five.
No pressure ค่ะ
Yeah, no pressure. Team five.
ก็ตื่นเต้นละค่ะตกใจนิดหน่อยแต่ว่าคือดีที่เรารู้ได้ทำใจกันมาก่อนหน้านี้แป๊บนึงแต่ว่าก็ไม่นานนะคะ แล้วก็ถือว่าวันนี้เห็นเพื่อนๆทุกคนก็ถือว่าทุกคนทำได้ดีมากๆก็
ใช่ค่ะ
เยี่ยมยอดมากจริง
ปีนี้คนมองว่าการคัดเลือกกติกาต่างมันโหดมากโหดกว่าทุกปี สวยอ่าความรู้สึกเรารู้สึกไงบ้างสวยอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีสมองเลย
ถูกต้องค่ะคำนั้นเลยค่ะสวยอย่างเดียวไม่ได้เดี๋ยวนี้นางงามก็เป็นอับดุลค่ะถามได้ตอบได้
เออ
ความรู้รอบตัวหรือ
สังคมมากขึ้นไหม
ใช่ค่ะ
ขึ้นไหม
ต้องค่ะ เพราะว่าผู้หญิงยุคใหม่เนี่ย เขาต้องการคนที่เป็น leader คนที่รู้ทุกอย่าง แล้วก็สามารถ inspire และ empower คนอื่นได้ค่ะ นั่น Miss Universe
จากการที่เราได้รางวัลนี้มาค่ะมันเลยมองว่าแบบเราอะนอนมาแล้วห้าคนนี้ตัวเต็ง
จริงๆเราก็คุยกันบ่อยนะคะ เรื่องเราเป็นตัวเต็งทุกคนก็บอกว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้กดดันในส่วนนี้เรากลับสร้างมันเป็นพลังให้กับตัวเองนะคะ
อืม
ในการผลักดันทำให้เราเนี่ยทำทุกอย่างให้ดีขึ้นทำทุกวันให้ดีขึ้น แล้วก็เต็มที่กับทุกวันให้ดีขึ้นค่ะ เราก็อยากจะขอขอบคุณแฟนๆทุกคนอีกเช่นกันนะคะ ที่เป็นพลังที่สำคัญเลยที่ทำให้เราก้าวเดินไปข้างหน้าได้ด้วยกันค่ะ
ค่ะ ก็มัน challenge มากกว่าค่ะ คือเอ็มคิดว่าไม่ใช่แค่มีสมองนะคะ นางงามตอนนี้ต้องมีสติค่ะ
ค่ะก็สำหรับแรงกดดันก็อยากจะเอามาเป็นแรงผลักดันอะไรที่เรากดดันไปก็เริ่มต้นใหม่ค่ะเริ่มพรุ่งนี้ใหม่มันเป็นวันใหม่ค่ะ
อืม อืม
ใช่ค่ะแรงผลักดันนะคะ ก็เป็นแรงผลักดันที่ดี เป็นแรงบันดาลใจให้เราทุกคนแบบเป็นแบบ unity เป็น community จริงๆ แล้วก็ เริ่มตัวเต็งนะคะ อยากบอกว่า yes cheer for us แต่ช่วยเชียร์ให้ผู้หญิงทั้ง ยี่สิบห้าคนด้วยนะคะ because ทุกคนสวยมากปีนี้
ทุกคนด้วย
แล้วก็ทุกคนมีสมองในการ
ใช่ค่ะ
ก็สำหรับแพรวนะคะ ก็เหมือนที่น้องพูดไปเลยค่ะว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วทุกคน สามสิบ คนนะคะเอ่อผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ทุกคนมีความสามารถนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นไปแล้ว ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้มง เพราะฉะนั้นเอ่อการที่ได้รางวัลนี้มาถามว่าเราก็happy ในระดับหนึ่งแต่ว่าหลังจากนี้มันคือ ก็ถือว่าเราเริ่มหนึ่งด้วยกันเนาะเพราะว่าการได้ ห้า คนสุดท้ายก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็น ห้า คนสุดท้ายบนเวทีอีกเหมือนกัน
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วก็สำหรับในเรื่องของการที่เราได้รางวัลนี้มานะคะ ก็อยากจะบอกว่ามันคือแรงผลักดันที่ดีอยู่กับทุกคนเลย แล้วก็ ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะ เราใช้ระยะเวลาเราใช้เวลากับตัวเองพัฒนาตัวเองมา เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอันที่จะทำให้เราเนี่ยทำทุกวันหลังจากนี้ให้ดีที่สุดเหมือนกัน
ก็อยากจะฝากแฟนๆ นะคะ ตามเชียร์พวกเราได้นะคะ ที่เวที Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบ นะคะ แล้วก็ปีนี้นะคะ พิเศษมากๆ เรามีการโหวตด้วยนะคะ ก็ฝากโหวตให้กับพวกเราทุกคนนะคะ ผ่านที่ดอกจาน สามศูนย์หนึ่ง ดอกจานตามด้วยหมายเลขผู้เข้าประกวดนะคะ กดโทรออกค่ะ
ค่ะอย่าลืมหมายเลขของเอมนะคะแปดสิบสองค่ะ
ของด้าเก้าสิบเจ็ดค่ะให้หวยไปแล้วก็โหวตให้ด้าด้วยนะคะ
จริงเหรอไม่ได้ซื้อเลยอ่ะ
จริงออกเก้าเจ็ด
Oh my god
ยี่สิบหก นะคะ ช่วยโหวตให้ด้วยนะคะ full stop ค่ะ